จี้ชอบสีแดงเหรอ
เหมือนกันไหม แม่เหมือนกันไหมเหรอ
จี้ว่าเหมือนกันไหมล่ะครับ
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันแล้ว
ไม่เหมือน
อะไร สีนี้คือสีอะไร
ที่สีชมพู
ไหนสีชมพู ก็หยิบขึ้นมาดูซิ สีชมพูภาษาอังกฤษว่าอะไร
แม่นี่นี่นี่สีชมพูนี่นี่สีอะไร
สีอะไรล่ะ
สีสีส้ม
สีส้ม สีส้มภาษาอังกฤษว่าอะไร
มดแดงสีส้มโมแดงสีส้ม แม่ดูเปิดที่
แล้วสีแดงล่ะภาษาอังกฤษว่าอะไร
แดงสีแดงดินสีเขียว เอ๊ะเหมือนกันไหม ไม่เหมือนเลย ก็สีแดงนะ แม่ เหมือนกันไหม
สีเขียวคือ
ดินสีเขียวและสีแดง
สีขาวล่ะ
สีขาวอยู่ล่ะ
ภาษาอังกฤษว่าอะไร
สีขาวอยู่ไหน
ภาษาอังกฤษว่าอะไร
แม่ใบใบสีขาวเลยจุ๊ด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  เป็นไง
สีดำภาษาอังกฤษว่าอะไร
เบสีแดง
พูดชัดๆ
เบสีแดง
พูดชัดๆ
เบสีแดงค่ะ